สวัสดีครับเจ้า FC ทุกท่านนะครับ ผมน้องหนุ่ยนะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 19 นะครับ กันยายน 2566 นะครับ เราก็อยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ ตอนนี้นะฮะก็พาพี่ๆนะครับมาชมกับ FYH นะครับในรุ่นของ 360 แรงม้า นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวฮิต อีกรุ่นหนึ่งนะครับในตลาดแต่คันนี้พิเศษนะครับ กว่าปกตินะเห็นเรียบๆอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ธรรมดา นะครับ มีออปชันอะไรประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันดูนะครับ คันนี้นะครับก็รุ่นท็อปสุดนะครับ อย่างที่เห็นก็คือ 360 แรงม้านะครับ รุ่นโฉมปัจจุบันนะครับ 2023 นะครับก็ นะครับเครื่องยนต์นะครับ แน่นอนครับ 9,835 ซีซีนะครับ 360 แรงม้า แต่ที่นี้ที่เพิ่มมานะครับ อันนี้เป็นแท้โรงงาน นะครับ แท้โรงงาน ตัวแท้โรงงานนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ 12 ล้อนะครับ FYH นั่นเอง ปกติแล้วนะครับ รุ่นนี้จะมีแค่รุ่นเดียวสเปคเดียวนะครับ ปัจจุบันก็จะมีขายเฉพาะในเรื่องของเฟืองเร็วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้งแบบเฟืองเร็วและก็เฟืองช้า นะครับ แต่คันนี้ก็คือมาจากโรงงานครับเป็นแบบเฟืองเร็วนะครับ 12 ล้อ standard นะครับ หัวเก๋งขนาดใหญ่ครับสไตล์เดิมนะครับ คันนี้ตกแต่งก็จะมีตัว หมวกครอบนะครับ ด้านบนนะครับ มีไฟราวนะครับ 12 ดวงนะครับปานาเด้นะครับ แล้วก็กระจกขาครอบโครเมียมซ้ายขวานะครับ แก้มเลสซ้ายขวานะครับกระจังหน้าแท้โรงงานนะครับ standard ปกติ กันชนนะครับ ก็จะมีการต่อชายล่างด้านล่างนะครับ ก็มีแป๊บ กันกระแทกด้วยนะครับเผื่อว่า บางทีอาจจะไปชนนะครับ อุปสรรคอะไรก็ป้องกันตัวสปอยเลอร์ด้านล่างแตก แต่ว่า พอเป็นรุ่นใหม่นะครับ FY23 นะครับน้องก็จะมีไฟหน้าแบบนี้นะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นแบบ LED ในตัวนะครับ ก็ สวยงามนะครับสำหรับด้านหน้าด้วยแล้วกันนะครับ แต่ปกติ นะครับ ต้องเรียนก่อนว่าคันนี้นี่พิเศษนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปแล้วคือ เป็น 12 ล้อแบบแท้แบบโรงงานนะครับ ยางตัวแม่ก็จะเป็นแบบของ Bridgestone นะครับ 11R 22.5 นะครับ หรือว่า นะครับ ตัวนี้ 28 นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะตัวนี้ เป็นรุ่นนะครับ ก็คือเป็นของ Bridgestone นะครับ แท้โรงงานน็อต10 ตัวครับ ดุมล้อเนี่ยก็มีการพ่นสีแต่ที่มีเพิ่มตัวนี้ก็คือจะเป็นคานนะครับ ตัวนี้เลี้ยวพร้อมกัน4ล้อ ตัวหน้านะครับ4ล้อตัวหน้าเนี่ยเลี้ยวพร้อมกัน นะครับ แล้วก็จะมีตีเลสต่างๆนะครับ แล้วก็การถังน้ำมันนะครับ เป็นแบบเลส ครับเหมือนกันซุ้มล้อก็จะเป็นแบบเลสนะครับ ยาง ตัว แม่ก็ Bridgestone นะครับ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ ทีนี้มาดู นะครับ เอาฉายภาพกว้างๆบ้าง ตัวแม่นะครับ ถ้าตัวแม่เราพูดถึงนะครับ คันนี้ลูกค้าเอาเป็นทุกแบบปาล์มนะครับ บรรทุกปาล์มเนี่ยก็คือเอาให้แบบบรรทุกตามน้ำหนักนะฮะ เอาให้แบบ พอดีพอดีรถไม่ต้องไปดับเยอะนะครับ ก็จะเป็นรั้วสูง 3 4 5 6 7รั้ว7เส้นนะครับ ก็สูงประมาณเกือบ4เมตรนะครับ แต่ไม่เกินกฎหมายที่กำหนดนะครับ ตัวแม่เนี่ย จะยาวอยู่ประมาณ7เมตร2 7เมตร3นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัวดัมตัวแม่คือยาวสุดเลยที่สามารถที่จะวางดัมได้ตามสเปคปกตินะครับ ก็ถ้าใครต้องการตัวแม่ยาวที่7.2 เมตรก็ต้องใช้ตัว 12 ล้อครับ แล้วก็เป็นแบบ 10 ล้อแบบ 2 เพลาด้วยนะครับ 2 เพลาเนี่ยคือเขาจะมีสวิตช์ปุ่มกดจากภายในนะครับ เพื่อให้ 8 ล้อคู่หลังตัวนี้หมุนเข้าไปได้นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวง่ายๆ คือกระบะดัมนะครับสูงอยู่ประมาณ2เมตร2จากขอบพื้นของตัวกระบะดัมด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสูงจากพื้นถึงบนเนี่ยก็คือเกือบ4 เมตร สูงเต็มที่เลยเสาก็จะมีเสา 1 2 3 4 4 เสาฝาข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบเชื่อมตายนะครับ ก็สเปคบรรทุกปาล์มนะครับ กว้างก็ 2.55 ครับผมนะครับ มาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ อู่ประกอบโดยอู่ ST Color นะครับ ตัวนี้ นี่ทำแบบเป็นสีม่วงออกแนวรูไซส์ด้วยนะครับ เรียกไม่ถูก สีม่วงสวยอะสวยๆนะครับ ถ้าใครมาดูใกล้ๆนะครับ ก็ฝาท้าย LED ครับทับตา ST Color แล้วมียางบังฝุ่นนะครับ ที่ล้อทั้งสองข้างนะครับ เดินระบบเดินลำโพงมาเรียบร้อยนะครับ นี่ทีนี้ก็มาดูที่ตัวลูกกันบ้างครับ ก็มีเพนโปรหน้านะครับ ขออนุญาตทางท่านเจ้าของรถนะครับนะครับ ใครสนใจจะขายปาล์มซื้อปาล์มก็สอบถามปรึกษาพี่ก็ได้นะครับ ก็3เพลาครับ ตัวลูก3เพลานะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวลูกเนี่ยคันนี้ถ้าผมถ่ายแบบปกติเนี่ยวายมันจะเก็บเลนของกล้องมันจะเก็บไม่หมดนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นแบบเลนส์วายซะหน่อย ตัวลูก7เมตร2ตัวแม่7เมตร2นะครับ ตัวลูกก็ราวๆ7เมตร5นะครับ ก็ยาวที่สามารถที่จะต่อได้ตามปกตินั่นเองนะครับ ก็จะมีเสา4เสาเหมือนกัน ความสูงก็คือ 2.2 เหมือนกันนะครับ กว้างก็ 2.55 เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีล้อ10ตัวเหมือนกันตัวลูกนะครับ แต่ยางที่ให้มาจาก UHT เนี่ยเป็นของแบบไฟสโตนนะครับ ส่วนตัวยางแล้วจริงๆเนี่ยลูกค้าสามารถบอกได้ว่าจะแบบลายเหมือนตัวแม่ไหมแต่ราคาต้องเพิ่มหน่อยนะครับ คือเพิ่มใช้ได้เหมือนกันไม่ได้เพิ่มหน่อยเพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องมาดูว่าเอาแบบยี่ห้อไหนประมาณไหนนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสคือเราใช้ไปสักพักหนึ่งใช้ให้เกิดความคุ้มก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนยางก็ได้นะครับ ก็เมื่อกี้ไม่ได้อธิบายไปที่โปรหน้านะครับ เมื่อกี้ก็จะมีทั้งตัวแม่ตัวลูกก็จะมีเนี่ยครับมีโลโก้ของทางท่านเจ้าของรถนะครับ แล้วก็จะมีตะกร้าผ้าใบเป็นสแตนเลสนะครับบันไดข้างซ้ายขวาก็เป็นสแตนเลสด้วยเหมือนกันนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะที่คันนี้พิเศษมาก็คือพื้นด้านในนะครับ6 มิลนะครับ พื้น 6 มิลนะครับสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเกิดบางที่เนี่ย ถ้าเราบอกสเปควิ่งปาล์มเขาก็จะใส่ 4.5 มิลมาโดยนะครับ โดยเฉลี่ย 4.5 มิลขึ้นไป ถ้าใส่ไป 3 มิลนี่ครับไม่รอดครับสำหรับบรรทุกปาล์มนะครับ ปาล์มนี่เป็นทลายนะฮะทลายหนึ่งก็ 40-50 โลครับอย่างน้อยนะฮะนะครับ ฝาท้ายก็แบบตอนเดียวเช่นเดียวกัน ยางบังฝุ่นครับ แบบยาวครับสำหรับตัวลูก นะครับ นี่ อันนี้หันมาด้านข้างภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ลองชมกันช่วงกลางวันอีกทีหนึ่ง นะครับกลางคืนมันก็จะเป็นฝ้าๆนิดหนึ่งนี่นะครับทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูก ไฟท้าย LED ครับตกแต่งมาเรียบร้อย แต่พอดีเพิ่งล้างครับติดกลางคืนนิดนึงก็เลยมองไม่ค่อยชัด มีท่อด้วยครับท่อ4ปากนะครับตัวนี้ พอดีใส่7ปากไม่ให้ครับเต็ม นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับผมหนุ่ยรถใหญ่ฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลาง บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่ครับ ก็ พรุ่งนี้เดินทางไปส่งมอบลูกค้าครับขอบคุณลูกค้าขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาชมคลิป นะครับก็เป็นคลิปแบบสั้นๆรีวิวแบบสั้นๆนะครับก็ จะมีหลายคำถามเหมือนกันเช่นราคารถเท่าไหร่อะไรยังไง ผมบอกคร่าวๆตอนนี้นะครับก็ประมาณสัก 46 47นะครับประมาณนะ ไม่ใช่4 ล้าน 6 4 ล้าน 7จริงก็น่าจะมาสัก47 48แต่ว่าต้องเช็คราคาก่อนนะครับเพราะว่า เหมือนในช่วงแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นอย่างตอนนี้ก็ ประมาณสักปลายธันวาก็ปรับเป็นหลักแสนนะครับ ดังนั้นตอนที่ลูกค้าสั่งณวันนี้กับช่วงปลายธันวาเนี่ยราคาไม่เท่ากัน นะครับก็ถ้ายังไงก็สั่งกันเข้ามาก่อนได้ นะครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซล สาขากระบี่นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแบบ สั้นๆนะครับง่ายๆ นะครับใครสนใจก็ นะทักกันมาได้คุยกันมาได้ นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ